สวัสดีค่ะ สวัสดี FC พี่ป้านาอาทุกท่านนะคะ วันนี้น้องฝ้ายจะพาไปดู รถ แคมเปอร์แวนค่ะ ตอนนี้ลุงเด่นกำลัง ทาสี ตกแต่ง รถ ที่แบบบาง ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เห็นแวบๆไหมคะน่ะ นี่ ลุงเด่นกำลังทาสีอยู่ค่ะ สวัสดีค่ะลุงเด่น
สวัสดีครับ
<laughs> เป็นช่างเองค่ะ
ครัวลุงเด่น Family
<laughs> ไม่มีเสียงเลยนะคะ
พี่ก่อนเขาพอก่อน
แต่มันกลิ่นแรงมาก โอ้ ลุงเด่นออกมาก่อนค่ะ
เหม็นจะตายละ เขาบอก ตอนเอารถบ้านไปทำเนี่ยเฮียเขาบอกว่าอันไหนที่จะซื้อได้ก็ลดราคาไปเลยลุงเด่นอย่างเช่นลุงเด่นซื้อแอร์
ค่ะ
ถ้าซื้อกับเฮียสมมติเรา15,000อย่างนี้นะ
อือฮึ
ถ้าลุงเด่นไปซื้อมาเท่าไหร่ก็แล้วแต่ ก็ลดไปตามนั้นเลย
ค่ะ หน้าลุงเด่นเป็นร่องเลยนะ
ซื้อแอร์เองซื้อพัดลมดูดอากาศเองซื้อซิงค์เองซื้อตู้เย็นเอง
ก็ประหยัดค่าใช้จ่ายไปส่วนหนึ่งเนาะแต่ว่าอย่างสีอย่างเงี้ยลุงเด่นก็จะมาเก็บเอง
ครับ เฮียบอกว่าค่าทำสีพ่น5,000
ค่ะ
ให้เราก็บอก
ทำไม
อุ้ยสีก็1,000 กว่าบาทเอง ทำเองดีกว่า
ตอนนี้เป็นไงล่ะคะ
ซื้อสีอย่างเดียว 3,700ไม่รวมค่าแรงทำอีกเหม็นด้วย อันนี้ครึ่งวันได้แค่นี้นิดเดียวเองอ่ะ
ค่ะ ใครที่จะไปทำรถบ้านแล้วทาสี
เหม็น
ให้เฮียเขาทำให้เรียบร้อยเลยเนาะ
พอ5,000ให้เขาทำเถอะอันนี้ผมซื้อสี
อ่า
หมดไป
นี่
3,700แล้ว
ขอดูข้างในหน่อยนะคะ
ก็เริ่ม
อื
อันนี้ตอนนี้กำลังทาสีรองพื้น
ม
ทาสีรองพื้นก่อนสีจริงยังไม่ได้ลงนะครับ
อุ้ย
แค่เป็นสีรองพื้นก่อน นี่แต่เราทาเอง
ก็ดีอย่างนี้แหละคือเราจะทาข้างในทาหมดเลยเนี่ยอย่างเงี้ยทาหมดทาแบบหนาๆไปเลยเพราะว่า
ค่ะ อืม
มันอาจจะอยู่กับ
อันนี้กันความชื้นด้วยหรือเปล่า
การความชื้นได้ไง
อืม
เหม็นเอาไปคุยข้างนอกกันไหม
ค่ะ ได้ได้
เหม็น
จะเป็นลมแล้วใช่ไหม
ถ้าไม่มีหน้ากากก็ไม่ได้จริงอ่ะเหม็น ก็
<laughs> น้องไปบอกแล้วว่าให้เฮียเขาทำให้หมดเถอะ
เราก็ว่ามันจะได้ประหยัดลงไปอีกหน่อย
บอกมันเหนื่อยไม่ต้องมาทำหรอก
เหม็นมากด้วย ไม่ใช่ว่าแค่ทานะ ขัดนะครับต้อง
ขัดด้วย
ใช้กระดาษทราย ทาเสร็จก็ต้องขัดเสร็จมันก็จะมีเสี้ยนขึ้นมาก็ทาอีก
อือฮึ
ทาอีกมันเสี้ยนอีกก็ขัดอีก
ป่าพาขอพาดูรอบคันหน่อยป่ะ
ประมาณ5ดูแล้วเราไม่เจอคลิปก่อนหน้าเดี๋ยว
เอาเหรอ
ดูอะไรอ่ะดูทาสี ดูเดี๋ยวขนของบางอย่างลงจากรถก่อนแป๊บนึง
ค่ะ ทาสีแล้วก็มีเอาเบาะ ไปเอาเบาะมาใส่เนาะ
จ้ะเดี๋ยวรอขนของมันลงจากรถก่อน
โอเคโอเค โอเค เดี๋ยวมาดูลุงเด่นทำงานกันนะคะ ทาสี ทาสี ตอนนี้ ทาไปกี่รอบแล้วลุงเด่น
ทารอบเดียวอยู่เลย
รอบเดียว
แต่ว่าทาแล้วขัดสองรอบแล้วแต่ข้างในนี่คงไม่ขัดอ่ะทา
อืม
ตอนนี้ทาสีรองพื้นก่อน ทาสีรองพื้นแล้วเราก็จะลงสีจริง
อืมเวลาทาพวกอย่างเงี้ยเสี้ยนมันขึ้นเนาะเขาเรียกว่าอะไรเสี้ยนเนาะ
ครับ มัน เป็นสีรองพื้น
ค่ะ
ทำให้เราประหยัดสีเดี๋ยวค่อยทานะกันนะเดี๋ยว
อืม ก็ตอนนี้ก็ได้รอบนึงเกือบจะทั้งคันแล้วนี่เห็น
ใช่ ข้างบนนี่ทาหมดแล้วภายในนี่ทาหมดแล้วเดี๋ยวปิดก่อนเหม็น
อืม
ภายในนี่ทาเรียบร้อยหมดแล้ว
อืม
นะครับ
สวยแล้วเนาะสวยแล้วเงาแล้วเมื่อมาแรกๆมันซีดๆเนาะ
สวยแล้ว นี่ข้างในนี่เป็นตู้เสื้อผ้า ช่วยดู อันนี้เป็นตู้เสื้อผ้า
อืมแขวนผ้าได้หลายตัวอยู่
ใช้ได้จริงเดี๋ยว ให้ดูนี่ใช้ได้จริง คือแขวนเสื้อผ้า
นั่งได้หรือยังเนี่ย
เวลาเราเดินทางได้ ตอนนี้ก็มีแอร์ตัวนี้ก็มีซิงค์มีถังน้ำดี มีถังน้ำเสีย
อืมค่ะน้ำดีน้ำเสียแยกให้พร้อม
ตอนนี้เป็นตู้เย็นตรงเด่นซ่อนอยู่ข้างในเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยดูกันหลังแล้วนี่ก็เป็นภายในห้อง นะก็
นี่เป็นชั้นที่นอนหนึ่งชั้น
อันนี้ที่นอนหนึ่งชั้นแล้วนี่ที่นอน
ทีนี้ที่นอนใหญ่เลย
แล้วเราจะปรับนอนแล้วก็ดึงตัวนี้ออกมาอีก จริง
อ่าแล้วก็เอาเบาะวาง
เบาะวางเดี๋ยวเราอันนี้มันยังไม่มีเบาะเนาะ
ตรงนี้มันก็ใส่ของได้นี่
ใส่ของได้
เออ
เดี๋ยวอีกหน่อยมันจะมีเบาะพักตรงนี้ปุ๊บแล้วอีกเบาะยังอยู่ตรงนี้
อืม
เป็นพนักพิงเป็นพนักพิง พอเราพิงเสร็จพอเราจะนอนเราก็เอาปูเป็นเตียงนอนไปเลยถ้าเราไม่นอนเราก็เป็นพนักพิง มันก็พิงอันหนึ่งอันหนึ่งก็เป็นเบาะนั่ง
แต่อยู่ตรงนี้นานๆไม่ได้นะเดี๋ยวก็ออกไปบ้างนะเพราะว่าเอาสีเหลืองมา
ไม่ถ้าพี่ปกติพี่ปิดพัดลมไหม พี่จะเปิดพัดลม เปิดพัดลมเบอร์3เลยแหละ
ขอดูตรงนี้หน่อยยังไม่เห็นชัดเลยอ๋อเก็บของได้เยอะอยู่นี่
เยอะเก็บของ
เก็บ เป็นอุปกรณ์อะไรเล็ก
นี่เก็บของได้
ๆโอ้ เฮียเขาทำดีเนาะ
สีไม้นี่สวยมากนะเดี๋ยวถ้าลงสีครับเนี่ย
ผ่าลาย
สวยสวยลายนี่สวยมากเลย เอาไปก่อนก็ได้นะเหม็นๆอยู่
เอาไว้
คือถ้าไม่ใส่หน้ากากอยู่ไม่ได้เลย
เน้นๆจริงๆเมื่อกี้ว่าเออไม่เท่าไหร่พอขึ้นมาอยู่ก็ เอารองเท้าเราไปอีกแหละ
โอเค เหม็น ข้างหน้านี่เดี๋ยวเอาไปหุ้มเบาะหุ้มเบาะ
เอาไปหุ้มแล้วเดี๋ยวเราไปเอาพรุ่งนี้
ข้างหน้านี่ ถอดแมสกันเถอะข้างหน้านี่เอาไปหุ้มเบาะลายเดียวกับ เบาะหน้าเนี่ยลายเดียวกับเบาะที่อยู่ข้างในนะครับแล้วเดี๋ยวผมก็จะเปลี่ยนพื้นนี่ใหม่หมดอ่ะ กำลังสั่งแผ่นแดมมาอยู่แดมแล้วก็ ใช้ อย่างเงี้ยหุ้มอย่างเงี้ย นะครับ ตรงนี้ด้วยกันเลย
ขัดอีกแล้ว
เมื่อกี้เราขัดไปรอบนึงแล้วเนาะ
ครับโอ้นิ่มแล้ว
อันนี้เรียบละค่ะ เดี๋ยวลุงเด่นจะทาสีให้ดู ต้องเป่าฝุ่นออก เสียงดังหน่อยนะคะ เป่าฝุ่นก่อน
ครับ แล้วเราก็ คือขัดแล้วก็ทาไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะ ขึ้นเงาเลย
เวลาเราขัดละเอียดเนี่ยมัน เวลาทามันเนียนเนียนนะ อันแสงมันอาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ แต่ดูตาเปล่า
ทำเองอย่างนี้ก็ภูมิใจ
<laughs> อย่าร้องไห้นะ
ทำไมอ่ะ
<laughs> มันเหนื่อย มันเหม็น
ทำเองแต่ว่าก็มีความภูมิใจคือ เราชอบตรงไหนเราก็เน้นได้
ใช่เป็นทั้งช่าง เป็นทั้ง ทุกอย่างอ่ะเป็นทั้งพ่อครัว
5,000ไม่ให้เขาทำเองหมดเยอะเลย
เอ้บอกแล้ว เราบอกแล้วว่าให้เขาเถอะให้เขาทำให้เรียบร้อยเลย
ไปมาหมดเยอะกว่า 5,000 แต่ว่าก็ได้ตรงที่ว่าเราเน้นได้อะ
อ่า
ถ้าเขาทำเขาจะพ่นเอาไง
พ่นรอบสองรอบก็
เขาก็พ่น 4-5 รอบอยู่แหละ
เหรอ
แต่เราทาเองเราแบบ เอาแบบหนาๆเลยอะ
อ่ะแบบนั้นนะอ่ะ
เพราะเราคิดว่าไอ้
แต่ต้องอุ้ยสีมันขึ้นสวยมากเลยเงาเลยเนาะ
อันนี้เป็นสีรองพื้นนะไม่ใช่สีจริงนะ
อืมเหม็นเหม็นเหม็น
เงาสวยเลยเห็นไหม
แต่ก็ไม่ดีกับสุขภาพมากเลยนะเนี่ย
แต่อันตัวนี้ไม่ได้กลิ่นเลยนะ
จริงเหรอที่ใส่
ที่พี่ใส่เนี่ยไม่มีกลิ่นเลยนะ
อ่า ก็ดีอยู่ถ้าไม่มีกลิ่น
วันก่อนลองดูแล้ว
นี่หนูใส่หน้ากากเนี้ยได้กลิ่น
ใส่แมสไม่ไหวเข้าได้กลิ่น
ก็จะได้ให้ดูแบบคร่าวๆก่อนเนาะเดี๋ยว เราจะเอาเบาะมาใส
เดี๋ยวถ้าลงสีจริง
่
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปรับบ่อแล้ว
ค่ะ เดี๋ยวก็จะให้ลุงเด่นทาสีคนเดียวนะ
คนเดียวมันเหม็นไปเถอะมันเหม็นมาก
แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวทาสีเสร็จไปเอาเบาะแล้วก็จะเห็นรูปร่างมันจะสวยขึ้นขนาดไหนต้องรอติดตามนะคะ
ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้รอดูบ่อมันนะครับ
ค่ะ
โอเค วันนี้ก็ทำทั้งวันนะครับ
บ๊ายบายอย่าลืมพาไปกินข้าวเหรอ
เอากล้วยมาให้หน่อย
กล้วย กล้วยกล้วยกล้วยนั่นเหรอ
กล้วยไข่น่ะ เอามาสองลูกเลย
โอเค
กินแต่กล้วยพอละ
บ๊ายบาย
บาย
ผ่านไป3 วันแล้วครับวันนี้วันที่3
ค่ะ ไปรับบอกกันค่ะ
เหม็นมาก เมาไม่รู้เมาอะไรเมาสีครับพี่น้องตอนนี้รถเราโรงเรียนขัดเองเลยนะไม่ต้องเรียกช่างเพราะว่า
ต้องเฮ็ดเองแล้วบอกให้เฮ็ดว่า
เขาจะทำให้ไม่ทำไม่อะไรก็เลยทำเองขัดเองเรียบร้อยลงสี เรียบร้อยแล้วครับ2 รอบ 3 รอบเป็นบางจุดนะ นี่อันนี้ข้างหลังมันนะก็ตอนนี้ดึงเปิดได้ข้างล่างเก็บของได้เยอะเลยนะครับ
อ่ะนั่นดูอะไรนะ
นะ
ดูอะไรเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันว่ารูอะไรนะเธอมาดูข้างในพามาดูรถหน่อยแค่นี้ ก็ ออปชั่น แต่ไม่มีเบาะนะครับตอนนี้เบาะคู่หน้าก็เอาไป
ถ้าใครมายืนอยู่กับน้องฝ้ายก็คงจะเหม็นมาก
เบาะคู่หน้าก็ไม่มีครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะนั่งอย่างเงี้ยขับแบบรถสปอร์ตแบบโหลดไปนะข้างในนี่ก็
น้องฝ้ายก็
ทาสีเรียบร้อย
นั่งเบาะคิตตี้
อ่ะเธอเข้าไปดูหน่อยเข้าไปเลย
อึ๊บ มาเชิญค่ะ
นี่ กลิ่น
สุดยอด
ใช้ได้คือที่จริง เฮียเขาก็บอกว่าใช้ทินเนอร์ตัวของ TOA อ่ะ ก็เคลือบสัก3ชั้นมันก็โอเคละแต่ผมไปเจอเซลล์บอกให้ใช้ เป็นสีเลยสีทาพื้นแล้วนี่จะไปใช้เบเยอร์
เนี่ยเหรอเเบเกอร์
ไปใช้ตัวนี้แทน
ไม่ใช่
มันเลยเขาบอก สมมติว่าอันนั้นใช้ได้5 ปีใช่ไหมอันพวกนี้จะได้ใช้ได้นานกว่าเท่าตัว นานกว่าทินเนอร์มันจะเคลือบแล้วมันกันน้ำอย่างดีเลยแต่มันกลิ่นหน่อยนึง ก็
ใช่กลิ่นเยอะกลิ่นแรงมาก
เราก็เลยต้องจอดตากแดดเนี่ยนะครับวันนี้เดี๋ยวไปเอาเบาะสวยๆเลยนะนี่ก็ติดทีวีติดอะไรเรียบร้อย
อันนี้อะไรถุงกันชื้นเหรอ
ถุงกันชื้น
ทำไมมีน้ำด้วยนี่
เอ้าน้ำมาจากไหนมาล่ะ สมมติมันชื้นมันก็น้ำก็จะออกมาอย่างนี้มั้งเนาะ ดูดความชื้นออกไปมั้งนะ เอามา <laughs> นี่ก็เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะได้ทดสอบระบบแอร์ระบบไฟนะครับเมื่อวานนี้ทดสอบระบบไฟระบบแอร์ดีหมดละแต่ว่ายังไม่มีแบตเตอรี่ คือช่วงนี้คือไปเที่ยวได้นะ นี่ปรับแบตเตอรี่อันนี้ปรับ power bank ไอ้ นี่ ปุ๊บเห็นไหม
อ๋อเอามีไฟเหรอ
ใช้แบตเตอรี่ธรรมดา
ไฟได้ อ๋อ
อันนี้ดูดอากาศออกดูดกลิ่นแต่ว่ามันแบตมันเหลือนิดเดียวปิดก่อนเนาะ ปิดละนี่ครับอันนี้ก็ใช้ได้หมดอะแต่ว่ามันปกติเขาใช้แบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตแต่ว่าเราใช้ตอนนี้เราแบตเตอรี่รถยนต์ซึ่งสำรองมันก็เลยใช้พลังงานได้ไม่เต็มที่นะครับ
สำรอง ก็จะเปิดพัดลมเปิดอะไรได้นิดๆหน่อย
เดี๋ยวหลังจะมาอธิบายอีกทีว่าระบบไฟทั้งหมดนี้รถคันนี้ใช้แบบไหนใช้ระบบไฟยังไงนะบางทีบางคนก็งงว่าเอาไฟไหนมาใช้กับแอร์
ๆค่ะ
เอาไฟไหนมาใช้กับ มันเป็นยังไงเดี๋ยวรอติดตามแล้วกัน
เดี๋ยวรอให้มันสมบูรณ์ก่อนเนาะ
ตอนนี้ครับภารกิจแรกไปเอาเบาะกันครับ
ค่ะ
นี่เบาะสวยเลยแหละเดี๋ยวตามไปดูด้วยกันไปขังไว้เนี่ยนะ นี่ครับนี่แล้วลุงเด่น
ระวังแมวข้างหลังด้วยนะ
แล้วลุงเด่นก็จะนั่งตรงนี้เดี๋ยวเธอก็ถ่ายพี่หน่อยหนึ่งแล้วกัน อารมณ์ รถไม่มีเบาะ ไม่เก่งจริงขับได้ไหมก็ยากอยู่นะแต่ไม่อันตรายนะครับผมไปขี่มารอบแล้ว
ก็ไม่เราก็ค่อยๆไปไม่ต้องรีบ
มันเหมือน อารมณ์กับแบบ ยังไงอะ
ขับรถสปอร์ตเนี่ย
ขับรถแบบ มันไม่มีเบาะ แล้วก็ เปิดแอร์เย็นๆแต่เหม็นสีหน่อยหนึ่ง ใส่แมสหน่อยกันสี เราจะมุ่งหน้าไปที่บ้านดู นะครับ เบาะสั่งกับเฮียเขาอะ หนา3 นิ้ว 7,000 บาท
ค่ะ
ผมว่าแพง
เขามาทำเองล่ะ
ผมมาสั่งทำที่เชียงราย เบ็ดเสร็จ 13,000เนี่ยวันนี้ไป 13,000รวมกับเบาะ3ตัวนี้ ข้างหลังเนี่ยเฮียเขาจะเอา 7,000
ค่ะ
แต่ผม ดูว่าสีแล้วไม่เห็นสีอ่ะ มีเจ้าหนึ่งที่ตะเคียนคู่เขาก็จะเอา 7,000เหมือนกันแต่ว่า มันเป็นหนังจริงแต่มันหนังเราดูแล้วหนังมันบางๆนะก็เลยไปเจอน้องคนนี้ผม
หนังบาง
search หาทั่วแล้วไปเจอร้านนี้แหละเขาเอา 10,000 11,000เขาเอา 11,000ก็เลยต่อเหรียญละ 10,000เนี่ยเดี๋ยวนี้พาไปดูไป
ๆอือฮึ จ้ะ
ขี่ยังไงเนี่ยลองดูนะขี่แบบไม่มีเบาะ
ไป
แล้วไม่มีสายรัดเข็มขัดนะครับไอ้เบี้ยวมี
ค่ะเพราะว่าไอ้ตัวนั้นมันไปกับเบาะ
ไอ้
ตัวล็อก
ตัวรัดเนี่ยมันอยู่กับเบาะ เราจะขับรถไปประมาณ20 โลไปได้ครับสบายสบาย
ติ๊กติ๊กก่อนเผื่อเด็กๆอยู่ข้างใต้
อ้าวมุ่งหน้าสู่ ไปดูเบาะนอนโรงเรียนครับเป็นยังไง
ไป
ไป ขี่ได้ขี่ได้ รถไม่มีเบาะก็ขี่ได้
ไปแล้วนะไปรอชมเบาะอยู่ที่บ้านดูทีเดียวเลยเนาะ
จ้ะ
เส้นทางเราไม่ค่อยถ่ายละ
เดี๋ยวจะมานั่งหน้าไหมล่ะ
ไม่เอาอย่าร้อนตูด โอ้ยอุ้ยโอ้ยมันก็ไม่นิ่มนะ อืม อ่า ไปดูซิไปดูซิ
ถึงแล้ว โอ้ทำไมลายสีมันเข้มไปหน่อยเนาะแต่ว่าเบาะ
อ่า อ่า
อันนี้เป็นเบาะคู่หน้าเหรอ
<laughs> อันนี้บอกข้างหน้าเราค่ะอ่า
เดี๋ยวนี่เป็นเบาะคู่หน้านะ นี่เบาะคู่หน้าแล้วนั่นเป็นเบาะนอนสวัสดีครับน้องเบา ได้ด่วนทันใจไหนมาดูที่ดูสีเราสวยขนาดไหนนี่เป็นเบาะภายในครับ โอ้
สวยอยู่นะ
สีเนี้ยหาดูแล้วไปดูทั่วเชียงรายไม่มีครับ
อืม
นี่ลายนี้ หายากนะครับเชียงรายไปดูทั่วเชียงรายแล้วมีเจ้านี้แหละที่มีอยู่ลายสวย
ลายสวย ลายไม่ค่อย
ลายดูแบบหรูอ่ะมีแบบดูมีมูลค่ามากเลย
มันมีสีดำสีแดงสีอะไร
สีนูนๆแล้วก็ สวยดีครับถูกใจมากเลยนี่สีนี่แหละหา
แต่ถ้าร้านอื่นก็จะเป็นสีล้วนนะ
มันก็มีสีดำสีอะไรแต่อันนี้มันเป็นสีทูโทนอ่ะมันมีสองสีอยู่ด้วยกันถ้าอยู่ในรถมันคงจะสวยดี
เป็นดำ สวยลอง
อ่ะเดี๋ยวลองขนใส่ดูเนาะ ใครสนใจเบาะก็ทักน้องเข้ามาได้นะครับนี่ร้านทำเบาะอยู่ตรงบ้านดูก่อนถึงสะพานลอยครับก็สีสวยดี พอดีเราต้องเอารถมาให้เขาเทสดูจะได้ดูว่ามันพอดีไหมเกิดว่ามันอาจจะฟิตไปหรือมันอาจจะหลวมไปอย่างนี้ก็จะได้ให้ช่างเขาแก้ให้นะครับ อ่ะเดี๋ยวให้น้องไฟเคลียร์ภายในแป๊บหนึ่ง
ไปเลยค่ะวางเลยค่ะ
เข้ามาเลยครับอันนี้เป็นเบาะกลาง อันนี้เป็นเบาะริม เดี๋ยวเราเอาใส่ดูนะ โยนไปเลย ปึ๊บอันเธอยกหน่อย
นี่
นี่เป็นเบาะริมโอ้โห
อ๋อ
น่าจะดันนี่เข้าไปก่อน ต้องใช้เท้าเลย
ใช่ค่ะ
แล้วนี่เป็นพนักพิง
อ่ะต้องอันนี้ลง โอ้
โหเป็นพนักพิงสวย
สวยสวยสวย
แล้วนี่ก็เป็น
จ้ะ
เบาะนี่ แล้วก็มีพนักพิง
อืม
ครับถ้าเราจะปรับเป็นเตียงนอนก็แค่ดึงตัวนี้ออกมา ดึงตัวนี้ออกมาแล้วมันก็อันตัวนี้มาทับอย่างนี้มันก็จะเต็ม4แถวพอดี ก็จะเป็นเตียงนอน4แถว
สวยนะ
นี่โอ้สวยเป็นพนักพิงก่อน โอ้สวยเลยนี่
<laughs>
เดี๋ยวเราดู ไอ้ด้านบนครับ มีตรงนั้นอีกห้องหนึ่งแล้วมีข้างบนอีกห้องหนึ่ง
โอ้ เออสบายเลย
ฮะเป็นไง
สบายเลยค่ะ
โอ้ดู
นั่งสบาย
หรูขึ้นมาเยอะดูหรูขึ้นมาเยอะ นี่
เดี๋ยวลูกออก
โอ้ตัวนี้สวยอันนี้ด้านบนสุดเฮ้ยด้านล่างไหมครับตัวนี้ นี่ โอ้โหดูหรูมาก ดูจากในมุมกล้องนี่ดูหรูมากครับ
แจ่มเลยเนาะ
แจ่มมากสีนี้ไม่เหมือนใครแน่นอนใครที่ทำ camper van อยู่นะครับ
ส่วนมากเขาจะเล่นลายสีดำสีครีม
เราไปทั่วเชียงรายนะไม่มีลายอย่างนี้ เอาแล้วได้หรือเปล่าช่าง116 119หรือเปล่า119 เซนหรือเปล่าพี่น้องดู
มันต้องเอาข้างในใส่ก่อนหรือเปล่าคะเดี๋ยวจะใส่แบบนี้
เออ
เอ๊ะ
เอา
ตีตากันซะละ
นี่ โอ้ดูดีอ่ะ คือเราไม่ได้เอารถมาให้ช่างวัดนะครับเราวัดมากันเอง ฟิตหรือเปล่าช่าง ฟิตเปล่า
ได้ได้
เป๊ะ
<laughs> ไม่มีการขยับได้เลยนะคะ
อย่างเงี้ยมันจะได้แน่น โหดูหรูมาก
สวยเนาะ
เธอเดี๋ยวพี่จะเปิดไฟหน่อย
เหมือนโซฟาไอ้นั่นน่ะ
ดูหรู
โซฟาแพงๆอ่ะ
ดูหรูมาก
ใครที่กำลังจะทำบ่อหรือว่าอะไรลองติดต่อน้องเขาได้นะคะ น้องเขาทำสวยนะ
พี่ เธอจะได้ตัดออกหรือเปล่านะพอดีพอดี พอดีแบบฟิตมาก มันติดกระตู้หรือเปล่า
เราไม่ได้วัดมาแบบนี้ไง
ให้เฮียเขาวัดให้ไง แรกก็บอกน้องเขาก็เอาออกอย่างละครึ่งเซนนะอย่างเงี้ย ตัดแล้วเย็บได้เลยเหรอ
น้องเขามีจัดเขาก็เย็บ
ตัวพนักพิงก็ไหวไหมผมต้องออกนิดนึงไงมันเพราะเราเลยเอารถมา แต่ตัวนี้โอเคเนาะ
หรือว่าอันนี้ไปอยู่ไรฮั่นก็
ตัวนี้มันไม่
ลองรอตัวนี้ไปอยู่ไรฮั่นน้องเขาก็
ได้ติดกับ เอ้าใครมาเนาะ ได้อยู่นะได้อยู่
แค่สับเบาะ
สลับตรงนี้ไปอยู่ฝั่งนู้น เราขยับตรงนี้มาอยู่ฝั่งนี้ป้าดูหรูมากพี่น้องดู
เอ๊ะ สวยสวย
เดี๋ยวยังเหลือด้านบนอีกอันหนึ่งเป็นเตียงสำรองอยู่ด้านบน โอ้ อย่างหรูบอกไว้เลยว่าอย่างหรูป้าโท
ไปนอน ตีลังกาได้แล้ว
นี่รถบ้าน camper van ของแท้ครับ สมกับที่เราอยากได้ เหลืออีกชิ้นหนึ่ง นี่ครับร้านน้องเขาก็อยู่ตรงบ้านดูนะไม่ใช่ว่าทำคือเบาะรถยนต์เบาะมอเตอร์ไซค์ เบาะอะไรอีกอะโซฟา
โซฟา อะไรได้ทุกอย่างค่ะ
เฟอร์นิเจอร์ใครอยากได้เบาะก็มาสั่งได้หมด
อยากเปลี่ยนลายใหม่หรือว่าอะไรก็เอาของเดิมมาให้น้องเขาเปลี่ยนลาย
ผมก็ไป search ราคามาทั่วแล้วนะ มีร้านนี้แหละ โอ้
จะยาวกว่า
อันนั้นจะตัดแน่ผมว่า
มันจะยาวกว่า
อันนั้นได้ตัดแน่
อันนี้น่าจะได้ตัดค่ะ
อันนั้นเป็นที่นอนของปองคุณครับอยู่ข้างบนพ่อแม่ก็จะนอนข้างล่าง เดี๋ยวถ้าเราดึงตัวนี้ออกมาแล้วเอาตัวนั้นมาทับมันก็จะเป็นเตียง มันก็จะเป็นเตียง ให้เรา ก็ได้ยังได้ไหม เดี๋ยวถ้าจะให้ดีๆก็ต้องตัดออกนิดนึง
จริงตัดเอานิดนึง น้องเขาตัดแป๊บเดียวพี่กรีดแล้วก็เย็บใหม่
คนเราก็วัดมาให้ไม่ได้เอารถมาให้ช่างวัดไงคือสั่งไว้รอก่อนที่รถจะมาครับ กลับขึ้นไปไหนเธอต้องไปนั่งดูดิ โอ้โห เดี๋ยวลองปรับเดี๋ยวพี่จะปรับเตียงโชว์ให้ FC เห็นได้ไหม
ได้ค่ะได้ค่ะเอาลองทำกันนะ
เดี๋ยวพี่จะปรับให้ดูเธอมาถ่ายไหม ถ้า
เจอกันนะ
โอ้เดี๋ยวต้องมันอาจตรงนี้อาจจะฟิตอีกนะเนี่ยเดี๋ยวลองปรับดู แล้วก็ดึงตัวนี้ออกมา
เดี๋ยวถ้าลองทำดูถ้ามันไม่ดีเราก็ให้น้องเขาแก้ไขให้เลย
แล้วก็จะเอาตัวนี้มา ใส่นี่ โอ้ พี่ว่ามันใหญ่นะเนี่ย ได้ไหมเนี่ย เฮียโตวัดยังไงให้ผมมาเนี่ย
อ๋อ
ทำไมมันใหญ่
อู้นี่เห็นไหมเกือบไม่ทำเนี่ย
โอ้ เนี่ยมันต้องตัดมันต้องจริงๆถ้าใส่ลงไปจะพอดีเป๊ะมันจะ
ที่จริง ตัดเบาะตรงเนี้ยออกแค่เบาะเดียวก็ได้เอาพนักพิงแค่นี้ไม่ต้องสูงมาก
งั้นเหรอ
ใช่ค่ะ
ที่มีตลับเมตรอยู่นะ
หรือจะเอาเท่ากันเหรอ
ถ้าเท่ากันก็ต้องใช้เวลานานอีกไงเนาะ
ใช่เอาแค่เบาะแต่ว่าถ้าเบาะหนึ่งมันก็สั้นนิดเดียวนะ หรือจะเอาเฉลี่ยกันดี
จริงๆอันนี้มันใหญ่ไปหรือเปล่า แต่อันนี้พอดีเนาะ
อันนี้พอดีที่นั่งอะตัวพิงนั่นแหละ
อันนี้พอดีแต่ว่าไอ้ตรงเล็กเนี่ยไม่พอดี ก็ นี่ถ้าปรับ ถ้าทำเรียบร้อยถ้าปรับมามันก็จะเป็นเตียงนอนอย่างเงี้ยนะครับเราก็จะเอาผ้าปูมานอนแล้วลักษณะการนอนก็จะเอาเท้าเหยียดทางนี้
อ่า
แล้วก็หมอนอนอย่างนี้ แล้วก็นอนอย่างนี้ไปเลยแล้วก็หลับไปเลย แอร์ก็เปิดข้างบนเย็นๆเท่านี้
<laughs> ลุงเดชเอาหัวไว้ข้างนั้นก็ได้นะ
นะ
ลุงเดชเอาหัวไว้ทางนั้นก็ได้นะ
ถ้าหัวทางนี้ก็นอนอย่างนี้อย่างนี้ได้อย่างนั้น
เออนั่นนะ ไม่ใช่เอาซุกเข้าไป
ไม่ได้
<laughs> ซุกเข้าไป
ไม่ซึกไม่ได้แต่ว่าข้างบนนี่ให้เด็กนอนบางคนก็จะนอนข้างบนนี้
อ่า
บางคนก็จะนอน เด็กถ้ายังผมรุ่นสูง170
เอาไม่ได้
ไม่ได้
ก็จะนอนในนี่ขาหน่อย
แต่ว่าถ้าเป็นปองคุณนอนได้ เป็นเตียงเสริมครับ นะ เดี๋ยวลองคุยกับช่างดูก่อนว่า เขาจะแก้ยังไงเนี่ย
อ่า
แต่งั้นพนักพิงอันนี้เล็กนะ
มันก็ต้องเล็กอะค่ะ
เล็กอันเดียวไม่สวยเลยนะ
เล็กอันเดียวไม่สวยมันต้องเฉลี่ยให้เท่ากัน
ไม่แต่อันนี้มันพอดีแล้วนะ พูดถึงอย่างนี้พอดีไหม อย่างนี้มันก็พอดีเลยไหม
ไอ้ถ้าพิงอย่างเงี้ยมันพอดีมันพอดี
หรือว่าถ้าจะให้สวยนะแก้ตรงนี้ไหม
ไม่ที่จริงตัดถ้าด้านนี้ก็ได้เพราะลุงเนี่ยตัวเนี้ยถ้านี้มันก็เลยขึ้นไปสูงนี่เห็นไหมถ้าเราตัดก็อาจจะพอดี
ไม่ถ้าเราอยู่อย่างนี้แล้วน้องนั่งดูก่อนเนี่ย ถ้าเราอยู่อย่างเงี้ยโทษนะเดี๋ยวใช้เท้าเลยอย่างนี้เลย อย่างเงี้ยมันจะพอดีเลยนะ
มันพอดีแต่ว่าเราปูเป็นที่นอนไม่ได้ไงโอ้ยอย่างของหัว อึ๊บอ่ะ
อย่างนั้นมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย มันกำลังพอดีเนี่ยมันกำลังพิงได้ไงถ้ามันเอาออกต่ำนี่มันพิงไม่ได้นะ เนี่ยเขาวัดยังไงมาให้นะเดี๋ยวพี่ขอเช็คดูหน่อยในไลน์หน่อย มาแล้วครับพี่น้อง ใช้เวลาแก้ไขประมาณครึ่งชั่วโมงแป๊บเดียวเองนะ ลองใส่ดูสิ
ชิ้นสุดท้ายแล้ว จึ๊บ โอเค
โอ้ว้าวโอ้โหเตียงกี่ฟุตเนี่ย
5 ฟุตนะ
5 หรือ 8 ฟุตมั้ง6 ฟุตมั้งนี่
น่าจะ5 ฟุต
โอ้โหนอนสบายเลยทีนี้ รู้มากนะครับ ก็ร้านอยู่ตรงบ้านดูเนาะน้องบ่าวใครอยากจะทำเบาะทำอะไรก็ มาอุดหนุนมาใช้บริการได้ครับเบอร์โทรก็ตามนี้เลยเนาะ นี่ครับอยู่บ้านดูนี่ฝีมือดีครับก็ถูกใจลุงเด่นนะครับ แล้วก็น้องเขาก็แก้ให้แป๊บเดียวเองไหนเธอดูสิโอ้โหสวย เสร็จแล้วเข้าไปนั่งดูมุมในดูดิว่ามันเป็นแบบไหน
ง่วงแล้วนะคะ
ฮะ
เริ่มง่วงแล้วค่ะ
ก็ถูกใจลุงเด่นแน่นอนไหนดูเนี่ยถ้าจะนอนก็ โอ้กว้างอยู่นะ
เดี๋ยวให้ลุงเด่นเอาหัวไปอยู่ตรงนี้นะ
เหมือนกับมีอะไรมีคอนโดเคลื่อนที่นะครับ อากาศก็เปิดแอร์รถได้เปิดแอร์บ้านได้ โอเคไปแล้วช่างขอบคุณหลายๆครับเดี๋ยววันหลังมาอุดหนุนใหม่เนอะครับผมครับ